สวัสดีค่ะ เอจังค่ะ
สวัสดีครับタカครับ Omiyage JAPAN
ให้ วันนี้นะคะ เอพาทุกๆคนมาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดของจังหวัดเกียวโตนะคะ ก็อยากจะบอกว่าตอนนี้สถานการณ์โควิด ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ระบาดหนักรอบที่ 3 เดี๋ยวถ้ายังไงตามเอกับทากะ ไปดูบริเวณสถานีเกียวโตกันนะคะ
สถานีรถไฟ JR เกียวโต นับเป็นประตูสู่การท่องเที่ยวของจังหวัดเกียวโต ที่นี่เป็นแหล่งรวมทั้งสถานีชินคังเซ็น รถไฟใต้ดิน รถไฟคินเทสึ และป้ายจอดรถบัส ที่จะพาเราไปจอดตามสถานที่ท่องเที่ยวแต่ละแห่ง และสถานีรถไฟแห่งนี้นะคะ เป็นสถานีรถไฟอันดับต้นๆของประเทศญี่ปุ่น ที่มีผู้โดยสารเฉลี่ยต่อวันรวมมากกว่า 630,000 คน เพราะว่าที่นี่นะคะเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางไปไหนมาไหน ในจังหวัดเกียวโตนั่นเองค่ะ เรานะคะจึงสามารถจะเห็นผู้คนเยอะแยะมากมายได้ที่สถานีเกียวโตนั่นเองค่ะ และด้วยการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด ยังคงเป็นไปอย่างรุนแรงนะคะ นายกรัฐมนตรีประกาศยกเลิกนโยบาย Go to Travel ทั่วประเทศตั้งแต่วันที่ 28 ธันวาคม ไปจนถึงวันที่ 11 มกราคมปีหน้าแล้ว ด้วยเหตุผลที่ว่าการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสเนี่ยจะทำให้กระจายออกไป ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะคะ รัฐบาลยังได้เรียกร้องขอความร่วมมือจากทุกจังหวัดทั่วประเทศ ให้พิจารณาไตร่ตรองเรื่องการจัดงานเทศกาลต่างๆในช่วงปีใหม่นี้ด้วย และในส่วนของประชาชนนะคะ รัฐบาลก็ขอความร่วมมือโดยการงดการเดินทางกลับภูมิลำเนาในช่วงปีใหม่ รวมถึงงดเว้นจากการสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้ งานรื่นเริงต่างๆ ให้อยู่กับครอบครัวดีที่สุดค่ะ
วันนี้นะคะ วันที่ถ่ายคลิปเป็นวันอังคาร เวลากี่โมงคะทากะ5 โมง
5โมง5โมง
อ๋อ จริงๆเวลานี้นะคะ เป็นเวลาเลิกงานแล้วก็คิดว่าอีกสักพักนึงก็คนจะเยอะ แต่ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะคะ สำหรับเอกับทากะถือว่าคนน้อยเนาะ
น้อยมาก
เหมือนคนแบบหายไป เยอะพอสมควรเลยค่ะ
หนาวมากด้วย
วันนี้หนาวมากนะ อาทิตย์นี้ญี่ปุ่นจะหนาวมากเนอะทากะ
ใช่ครับ
ตอนนี้เอกับทากะนะคะ มาที่ตึกอวันตี้ทากะอยากเข้าไปถามร้านซ่อมโทรศัพท์หน่อยนะว่าราคาเท่าไหร่
อืม
แต่ทากะเคยซ่อมครั้งหนึ่ง10,000 เยนนะ
แพงเกินไป3,000 บาท
<laughs> ที่ไทยราคาถูกกว่านี้นะเอว่าทุกคนนะคะ ตอนนี้เอกับทากะเอาโทรศัพท์มาซ่อมแล้วอันที่เอทำแตก
แต่ว่าเอจัง ถ้าเอจังวันนั้นไม่เตะก็
อ่ะ ไม่เสีย
ไม่ต้องซ่อมใช่ไหม
เฮ้ยจังขอโทษอะทากะให้จังขอโทษกี่ครั้ง
อ่ะ ไม่เป็นไรแนะนำราคาให้ทุกคนให้หน่อย
<laughs> ที่ญี่ปุ่นนะคะค่าเปลี่ยนกระจกแตกเนี่ยแบบเนี้ยค่ะ
อืม อืม อืม
อันนี้คือมันเป็นร้านเหมือนแบบ มาบุญครองอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ร้านแอปเปิลนะคะ
อืมอืมอืม ใช่ใช่
ก็
อืม
มัน10,000 เยนค่ะ <laughs> 3,000 บาทจริงๆด้วย คือทากะเขาเคยทำแตกหลายครั้ง ก็เลยร้านเนี้ยเอกับทากะมาหลายครั้งนะคะ
อืม
2-3 ครั้งมั้งทากะมา ก็เลยพยายามมาร้านนี้อีกอะไรเงี้ย
ใช่ ที่นี่มา
ก็เลยรู้ว่ามันประมาณ10,000 เยนทากะจังขอโทษ
อืม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอุบะส่งกวางคง
<laughs> ขอโทษนะ
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรこれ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  social distance social distance
และในวันที่เอถ่ายคลิปวันนี้นะคะ เป็นวันที่ยอดรวมผู้เสียชีวิตจากโควิดสูงถึง 53 ราย ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ญี่ปุ่นมีผู้ป่วยโควิดเสียชีวิตเกิน 50 รายภายในวันเดียวนะ จริงๆแล้วนะคะ การที่เราหลีกเลี่ยงที่ที่มีคนเยอะ สถานีรถไฟ ในรถไฟ ในรถเมล์ ในรถบัสนะคะ ก็คือสิ่งที่ดี แต่หลายๆคนก็ต้องไปทำงาน มีหลายอย่างที่จะต้องทำ ฉะนั้นมันยากมากๆค่ะ
เอจัง ถ้ากับโฮมคาสเตอร่ามาก
เนาะ
โฮมมาก
หอมมากอะไปดูไปดู <laughs> โอ้ยหอมมาก
ซื้อซื้อซื้อ
ซื้อเหรอ
ที่ร้านที่ร้านที่ร้าน อ่ะซื้ออันเดียว45 เยน
อ่ะตัวเด่นนะ
あとであとでที่ร้านที่ร้าน
อ่ะ หอม
ช็อกโกแลตช็อกโกแลตเลมอนชีสคัสตาร์ด
ตากาตากาตากาอ้วนอ้วนอ้วน <laughs>
คัสตาร์ดเข้าไป <laughs>
本日は現在、京都市の感染防止徹底原則の取り組みを実施しております。
車内ではマスクを着用し、会話はお控え願います。
あ、
皆様のご協力をお願いいたします。
トトがあった。トトあったで。
เหรอ
อืมดูให้หน่อยดูให้หน่อยซื้อไหม
ได้อะอันนี้เรียกว่าอะไรทากะ
อันนี้โตโต
โทโตะนะคะ
อืมฟุตบอลฟุตบอล
อ่า เลือกทีมฟุตบอลเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ก็คือโตโต้ของทากะหมายความว่าเหมือนทีม
ใช่ใช่
กัมบะโอซาก้ากับคอนซาโดเลซัปโปโร
ใช่
ทีมไหนชนะเลือกค่ะ
อ่า
วงกลมเหมือนทำข้อสอบอ่ะก็เลือกเลือกเลือกอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วก็ คราวหน้า1212ใช่ไหม
อืม
คันที่1212
เออ
ก็เลยที่นี่เกียร์แบบนี้
อ๋อครั้งที่1,212 อะไรอย่างเงี้ย
เออก็เลยแบบนี้12แบบนี้12
อ่าอ่า
ใช่ไหม
เออ
12แล้วก็เลือกอะไรบ้าง
อ่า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  มันเหมือนทำข้อสอบที่ไทยอะทากะ
หวยหวย
เออ นั่นแหละนะคะทุกคนถ้าเอกับทากาถูกจะได้70 ล้านเยนนะ รวยเละเลย เนี่ยพอเราซื้อนะคะก็ใช้เงินแค่100 เยน30 บาทนะเขาก็จะให้กระดาษมาว่าเราเลือกอะไรถ้าเราถูกทั้งหมดเนี้ยค่ะเราก็จะได้เงินตามที่เอบอกไปอะนะ
เฮ้ย ใช่
อืม
น่าจะส่ง20 ล้านบาท
20 ล้านบาท
อ่ะรวยแล้ว
เอาเงิน30 บาทซื้อนะคะแล้วก็ได้20
<laughs> เออ
ล้านบาท
เอ๊ะจะรู้ไหม
อ่า
ถ้านี้ถูกจริงนะ
อืม
น่าจะคลิปคนดู3 ล้านคน กลับมาดู
เหรอ
<laughs> รวยเร็วรวยเร็ว
<laughs> ร้านของฝากคนเงียบมากเลยนะคะ ไม่มีลูกค้าเลย
อืม
思います。
はい
で、一応、まあ、簡単な注意点なんですけど、落としてしまって故障した場合とか、あと2078円になります。2万円からでお預かりいたします。少々お待ちください。
はいはい
เท่าไหร่คะ
12,070 4,000บาท
โอ้ยขอโทษนะทากะ อุ้ยทากะโมโหแล้วทุกคน
ไม่ไม่ไม่
<laughs>
16個で4つずつ4種類ってできるんですか？じゃあ、プレーンと、ミニフライを。ちゃん、
อืม
マイロン言うれよ。
เย็นเหรอคะ
เป็นธรรมดาอยู่แล้ว
เย
โอ้ยน่าอร่อยมากความพังความพังความพังอ่ะ
้ <laughs> ในที่สุด นี่จะกลับบ้านอยู่แล้วถ้ากับวนมาซื้อไม่ยอม
อันนี้อยากได้
โอเค งั้นเดี๋ยวไปกินในรถเนาะ
ไอ้ครับ
ไป โอเคนะคะทุกคน หวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปวิดีโออัปเดตของเอกับทากะในวันนี้นะคะ ตอนนี้กี่โมงแล้วคะทากะ
6โมงแล้ว
6 โมงเย็น มืดแล้วตอนนี้ญี่ปุ่นหน้าหนาวแล้วก็อากาศ แบบหนาวมากแล้วก็มืดไวนะคะ เดี๋ยวเราสองคนจะกลับบ้านแล้วไปหานัตโตจังนะ ทากะวันนี้อาหารเย็นอะไรคะ
น่าจะกินสุกิยากิ
สุกี้ยากิ
หวานหวาน
โอ้โห โอเคนะคะ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตาม ให้พวกเรา Omiyage JAPAN ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เย้ เย้ เจอกันนะคะทุกคนเกียวโต